เขามาโดยที่พ่อแม่เขาไม่ไม่ไม่รู้ว่าเขามาจากจากจีน เขาวีแชทไปบอกแม่เขาว่าตอนนี้เขาอยู่ที่กรุงเทพ ไปตามรถที่พาไปโรงแรมปรากฏว่าไม่ได้ไปพักโรงแรมตามที่เขาเขาจะ location ให้แม่เขาไปพักแถวโรงแรมลาดกระบังเขาเพิ่งจะรู้จักกับเพื่อน ไม่ถึงเดือนเพื่อนที่มาด้วยกันนะคะ
ตรงนี้รับเรื่องราวร้องทุกข์แล้วก็ส่งไปให้สำนักงานเลขาแล้วก็งานสังคมก็จะช้า แต่ผมมองว่าเคสนี้มันด่วน
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีผมโทร
เพราะว่าอยู่เมืองไทย เนี่ยมันติดต่อไม่ได้มันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วตั้งวันที่
เรา
สี่โมงเย็นของวันที่หก
เจ็ดเก้า
สาวเขาอายุยี่สิบเอ็ดปีค่ะมาจากเมืองจีนมาถึงไทยอ่าเป็น คืนคืนวันที่ตีหนึ่งเป็นเป็นวันที่หกอะค่ะวันที่หกที่ผ่านมาเนี่ยมาถึงนี่ประมาณเกือบตีสอง เขามาโดยที่พ่อแม่เขาไม่ไม่ไม่รู้ว่าเขามาจากจากจีน เขาวีแชทไปบอกแม่เขาว่าตอนนี้เขาอยู่ที่กรุงเทพ เสร็จแล้วเนี่ยก็ติดต่อแม่ตลอด จนถึงตีสี่ก็บอกว่าจะเข้าไป พักที่โรงแรมแถวดอนเมืองก็แชร์ location มา แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็ไม่ไม่ได้ติดต่อแม่มาติดต่ออีกทีตอนตีห้าบอกว่าจะเข้าโรงแรมเข้านอนแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยพอตอน ตอนช่วงสายๆเขาก็ยังส่งวีแชทส่ง location อะไรให้แม่เขาอยู่ อ่าพอหลังจากนั้นสี่โมงเย็นแม่เขาติดต่อไม่ได้แล้วของวันที่หกค่ะติดต่อไม่ได้แล้วเสร็จแล้วเขาก็ร้อนใจว่าติดต่อเขาไม่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย คุณพ่อเขาก็บินมาจากจีนเมื่อคืนนี้มาถึงที่สุวรรณภูมิสามทุ่ม อ่าพี่ก็รับไปประสานกับตมประสานกับท่องเที่ยวแล้วก็ไปแจ้งความที่สนสุวรรณภูมิเสร็จแล้วเสร็จแล้วก็ไปตามไปตามรถที่พาไปโรงแรมปรากฏว่าไม่ได้ไปพักโรงแรมตามที่เขาเขาจะ location ให้แม่เขาไปพักแถวโรงแรมลาดกระบังที่ตำรวจท่องเที่ยวก็ตามไปที่โรงแรมนี้ พอไปถึงเข้าทางโรงแรมให้รายละเอียดว่าเข้าไปอ่าเช็คอินตอนตีห้าแล้วก็เช็คเอาท์ออกไปตอนเก้าโมงเช้า แล้วหลังจากนั้นก็ก็ไม่ได้ติดต่อติดต่อไม่ได้อ่ะติดต่อไม่ได้พ่อเขาร้อนใจมากเลยก็เลย ก็เลยเนี่ยพยายามตามหาก็ประสานตำรวจตำรวจดีมากเลยนะก็ช่วยช่วยเหลือช่วยเหลือ อ่าทั้งตำรวจตมตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็น้องตำรวจที่ที่เรารู้จักกันเขาก็ช่วยประสาน เนี่ยเขาก็อยากจะมาขอความช่วยเหลือเพราะว่าลูกสาวเขาเขาหายไปอะค่ะ
มาเจอรู้อีกทีก็คือถึงแล้วไลน์บอกแม่แล้ว
ใช่ค่ะเขาวีแชทไปหาแม่เขาว่าว่าตอนนี้เขาอยู่ที่กรุงเทพแล้ว
เขารู้จักใครไหมคะ เคยพูดให้ฟังไหมว่าที่เมืองไทยมาหาใคร
ไม่รู้จักค่ะเขามาเมืองไทยครั้งแรกค่ะเขาเพิ่งเรียนจบมหาลัยค่ะ
แล้วน้องเข้ามากับใครครับ
เขามากับเพื่อนอีกคนหนึ่งค่ะเป็นผู้หญิง
สอง
ก็คือหายไปทั้งสองคนเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ในครอบครัวของเพื่อนก็ไม่สามารถติดต่อคนนี้ได้คือลูกเขาได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น้องคนนี้เขารู้จักนานหรือยังครับ
เขาเพิ่งจะรู้จักกับเพื่อน ไม่ถึงเดือนเพื่อนที่มาด้วยกันนะคะ
ที่มานี่ก็กลัวว่าน้องเขาจะโดนหลอกไปเหมือนกับที่มีข่าว ถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วเพื่อนคนนี้เขารู้จักกันยังไงพอทราบไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันค่ะน่าจะน่าจะรู้จักกันในในในเกี่ยวกับโซเชียลทางโซเชียลเนี่ยค่ะ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ